แม่ก็เลยมา
สวยมาก มองไปเห็นต้นไม้เต็ม
เออ
ต้นไม้เต็มเต็ม
เออ
ไม่ค่ะ <laughs> เราได้เห็น เราได้เห็นกล้วยไม้ป่าอีกครั้ง คราวนี้อยู่ติดพื้นดิน
อืม
สวยมาก
อ๋อบรรยายภาพเหรอ
นี่จะเห็น
คุณก็มีตรงไหนนู้น
อืม
น้อง
สวยมาก
ดอกนี้ถ่ายโอเคแล้วตั้งชื่อ โดดโดดเดี่ยว
ข้างในเต็มไปหมดเลย
เออเนี่ยถ่ายถ่ายไว้เนี่ย โดดเดี่ยวนะ
นี่ไงเอาหัวไปเลย
อันนี้ทางลงเราจะเป็นทางลงที่ค่อนข้างสมบุกสมบันนิดนึง
ตั้งชื่อคอยถ้าโดดเดี่ยวมันน่าจะคอย เหมือนเพลงอ่ะเพลงคอยอ่ะ
เดินมาน่าจะไกลมากแล้ว
จริงเดินฝ่าหมอกนี่
แต่ไม่หนาวนะ
ไม่หนาวไม่หนาวน้อย หนาวน้อยกว่าเพราะว่าเขาเขาไม่ถึงกับขึ้นนะ
สมบุกสมบันเล็กน้อย
เขาไม่ขึ้นดอย
แล้วก็เห็น
นี่แถวรองเท้าคุณ
ต้นอะไรก็ไม่รู้ใบแดงๆเต็มไปหมดเลย
ห้าสิบบาทอืม
เขาว่านี่ชื่อดอกสำเภางาม สวยมาก สวยมากๆ เกิดขึ้นตามธรรมชาติอีกแล้ว เป็นกล้วยไม้ที่เกิดขึ้นมาจากดิน อืม จะเห็น
แม่แม่มาฝากจับ
อืม ขึ้นมาจากดินเลย
สั่น
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะเดินต่อไป พี่พงษ์หันมายิ้ม ฮัลโหล ยิ้มหน่อยค่ะ เข้ากล้องนิดนึง <laughs>
อนุญาตแม่ถอยออก
ตอนนี้เราอยู่ที่ลานหินนกกระบา
ถอยก่อนแม่ถอยออกไปดิถอยก่อนมันจะมีเป็นไอ้ที่เพาะปลูกไอ้นกกระบานะครับแถวนี้
เออมีก้อนหินก้อนหินเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็
เผอิญมีหินก้อนนี้เหมือนกับนกกระบาแต่ก่อนมันจะมีพวกปากพวกอะไรเรียบร้อยแขกที่มาเที่ยวเอามีดเอาอะไรเคาะก็เลยหักครับ
อ๋อ
จะมีปาดมีอะไรเรียบร้อย
เหมือนนะ
ครับ
นี่เป็นหินนกกระบาที่เขาตั้งชื่อเอาไว้ เพราะว่ามันเหมือนนกกระบา
ยุ่งเลยแม่เอ้ย
แต่ก่อนมันจะมีพวกปาดมาตรงนี้ครับ
อืม นี่มีป่า
คล้ายๆปาดนกทีนี้แขก
เสร็จยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามีดอะไรมาเคาะมันก็เลยหักออก
เอ๊ะแต่ทำไมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ๋อ
ออกก่อนออกก่อนอ๋อมันก็จะไหนมีทำไมแม่ออกก่อนออกออกออก
เลยเรียกว่าหินนกกระบา
อันนี้ คนที่อยู่ตามหมู่บ้านก็มาขโมยบ่อยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าบอนไซเนี่ย
อืม
พวกนี้ครับเอาไปก็ไม่สำเร็จครับ
สวย
คือพวกนี้มันก็ต้องอยู่กับอากาศ
ต้องขึ้นตรงนี้เท่านั้น
อากาศหนาวครับ
อืม
ลงไปอยู่ข้างล่างก็ยืดตัว ยาวสูงไม่สวย
จับหัวนกด้วย
อื
ครับตัวนี้ครับ
ม เขาบอกว่านี่คือกุหลาบแดงหรือกุหลาบหินหรือกุหลาบพันปี
กุหลาบจำปา
มีหลายชื่อ ตอนนี้ออกดอกตูมอยู่ นี่คือดอกตูม ถ้าบานเต็มต้นแล้วคงจะสวยมาก ที่เราเห็นเป็นต้นแดงๆตลอดแนวเนี่ย เติมทีเข้าใจว่าเป็นต้นสน แต่ว่าหลังจากที่คุณไกด์เขาบอกแล้ว คือต้นกระถินแดง มิใช่ต้นสนนะคะ เราเข้าไปดูใกล้ๆ นี่ แดงสมชื่อเลยค่ะ นี่ ก็จะเห็นเป็นสีแดงๆนะ เห็นเป็นสีแดงๆ พี่พงษ์ชูสองนิ้วใหญ่เลย อันนี้พี่พงษ์เพิ่งเดินกลับมาจากการถ่ายรูปตาน้ำ
อันนี้
<laughs> ทางเดินค่อนข้างลำบากนิดนึง เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปต่อ ทางลงค่อนข้างชัน อ่า มีไกด์ช่วยจับ เรามองไป รอบๆ พอดีตอนนี้ปีนขึ้นมาอยู่บนก้อนหิน
โอ้ก้อนหินสวยจังเลย
ก็จะเห็นต้นไม้เป็นแพ แล้วก็มี
มันหักลูก
ต้นสนสวยมากเลย ปีนขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ
ถ่ายรูปไหมคะ
ใช่ครับ นะครับ
ต้นสนสวยๆทั้งนั้นเลย
อ่ะเชิญถ่ายรูปก่อน
ว้ายเห็นพี่พงษ์ด้วย หมุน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 อะไรสักอย่าง น่าจะเป็นกล้วยไม้ แต่ดูดูไปนะ เหมือน เหมือนเป็นผลไม้ <laughs> หน้าตากินเหมือนกินได้เหมือนมะดัน <laughs> ดู
อย่างกับลูกไอ้นั่นนะ เรามาดันนะเออมาดันที่เปรี้ยวๆอ่ะ
หน้าตาคล้ายมะดันมาก
มีรากด้วยลูกมันนะ
อืม เนี่ย เต็มตอไม้ไปหมดเลย
เออเหมือนลูกมันดัน
มะกอกเหรอ
เหมือนมันดันเหมือนมันดัน มะกอกมันต้องลูก ป้อม
อ่ะภาคหน่อย จริง
ตอนนี้อ่ะ อ่ะ ไม่ยอมพากเลย <laughs> กดยังเนี่ย
กดแล้ว กดอยู่
โอ้ย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จุดชมวิวผาเตลิน เห็นคุณไกด์บอกว่าเดินแค่สองร้อยเมตร แต่อยากจะรู้ว่าสองร้อยเมตรเป็นสองร้อยเมตรจริงหรือเป็นสองร้อยเมตรแมวต้องดูกันต่อไป ผาเตลินเขาบอกเป็นจุดชมวิวที่ค่อนข้างสวยมาก ถ้าเกิดว่า เอ่อมาพักที่แถวนี้นี่น่าจะเห็นทะเลหมอก เข้าใจว่าอย่างนั้น ทางเดินก็สมบุกสมบันเหมือนเดิม
สองร้อยเมตร ไปกลับก็สี่ร้อยเมตร
แต่นี่หลังจากที่เรากินข้าวกันอิ่มแล้วก็รู้สึกว่ามีแรงเดินขึ้นมาใหม่ เดินไม่ลำบากมาก อืม
ไม่ใช่
หืม โอ้มี ทางเดินชันๆ ค่อนข้างระมัดระวังนิดนึง
ระวังหัวนะ
ระวังหัวนะคะ ด้านข้างเนี่ยอยู่สูงเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อสองร้อยเมตรจริงค่ะ เพราะว่า เราจะถึงละมองเห็นไปคล้ายๆเหมือนเห็นทะเลหมอก โอ้สวยงาม นี่ถ้าเกิดว่ามาเช้ากว่านี้หมอกน่าจะจัดกว่านี้อีกนะ พี่พงษ์เดินนำไปก่อนละ ค่อยๆเดินไปเดินไปเดินไป ถึงแล้ว จุดชมวิวของเรา
ถ่ายคู่กันไหม
สวยงามมาก มองเห็นเป็นหมอก ใบไม้สีแดง
ย่อย ย่อยอาหารด้วยการเดิน
อ่า
อ่ะยืนตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นไม่ต้องไปไหน
สวยงาม
ตรงนี้จะเป็น
อากาศสดชื่นด้วยนะ
โอ้ยมินเมเกิน
ลักษณะ
เนี่ย
จุดชมวิว ที่สวยงาม
เออมา เสียวแทน เสียวนะ
บ่ายแล้ว แดดไม่มีอากาศดีมาก
อย่าถอยมากดิ เดินขึ้นตรงนี้อะง่าย
อ่ะพี่พงษ์เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยมาเชงมาถ่ายรูปก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อน